สวัสดีครับพบกับผม BigGamer อีกแล้วนะครับ วันนี้ เราจะไปทำเผ่ากันนะครับ อันนี้เผ่าของผมนี่คือเผ่ามนุษย์ เราจะทำ วี สี่ กันนะครับ นี่มากันแล้ว สามสี่ คน ด้านซ้ายคือพี่คริส ด้านขวาคือออสติน ลูกชายของผมเอง ไป เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่า อันนี้ไปถ่ายโพสท่าทำหน้าปกนะ ดีเท่ไหม เรามากันสามคนทำคลิปนะฮะนี่ถ่ายรูปไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นปกของวันนี้ เอาติน เดี๋ยวขวาหน่อย ขวา เออ <laughs> นั่นแหละ โคตรเท่ไง โอเค ไปฮะ เดี๋ยวไปลุยกันเลย โอเค มาถึงนะครับ ขั้นตอนการทำเผ่า วี สี่ ก็คือต้องทำเผ่าที่หนึ่ง เผ่าที่สอง เผ่าที่สามกันก่อนนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เคยทำนะ คอมเมนต์มาบอกนะ แต่ผมจะทำให้ดูนะว่าเผ่าหนึ่ง เผ่า วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ทำยังไง อ่ะ อันนี้มาดูเผ่า วี สี่ กันก่อนนะครับ เผ่า วี สี่ ก็คือรอพระจันทร์เต็มดวง แล้วก็เราก็มาอยู่หน้า ห้อง ทำเผ่านะ อันนี้ห้องทำเผ่าอยู่บนต้นไม้เกรดทีนะครับ แล้วกด ทีพร้อมกันนะครับ สามคนสามเผ่าแตกต่างกันนะ อ่ะ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอบอส แค่นี้ผมเปลี่ยนไม่ทันนะ ลืมเตรียมตัวครับ ตื่นเต้นฮะ ทำครั้งแรกครับผม เปลี่ยนเป็น พระใหญ่นะ แล้วก็แปลงร่างเลย ซัดกับน้องนิดนึง มีเวลานะครับ หนึ่งนาทีเท่านั้น เห็นไหมมีเวลาข้างบน แล้วก็ฟันไปครับ ตอนแรกจะจะใช้อะไรนะ ใช้บัคดาบใหญ่ แต่ไม่ทันแล้วฮะ คือมาซัดเลยฮะ กลัวไม่ทันฮะ ซัดไป อ่ะน้อง น้องบอสครับ เรียบร้อย ออกมางงๆครับ ผมรู้ เอ้า ทำยังไง ยังไงต่อดี โอเค ออกมาตรงนี้ปุ๊บ สามคน ก็คือทั้ง ทั้งสามคนเนี่ย เราต้องมาตีกัน แต่ว่าอันนี้น้องมาช่วยทำนะ ก็ reset ตัวออกไป ก็กลายพลังงานเป็นพลังงานวิญญาณ เราก็วิ่งตามไป แล้วก็ขึ้นไปห้อง ห้องทำเผ่า ห้องใส่เฟืองอ่ะ นี่วิ่งไปตรงนี้ แล้ววิญญาณก็จะนำไป แสงนี้นำไปฮะ แล้วก็วิ่งไปเลย ด้านซ้ายมือจะเป็นลูกแก้วสีแดงนะ เอาไว้ทำ quest ของเผ่าเลยครับ วิ่งขึ้นไป ไอ้ห้องเนี้ย ถ้าเป็น ถ้าจะไม่ full moon ทำเผ่าไม่ผ่าน มันจะขึ้นไม่ได้นะห้องนี้ อ่า ขึ้นมาแล้วครับ แล้วกด E ครับ ควันเฟืองก็จะปรากฏขึ้นมา กด E อีกทีนึงครับ เพื่อจะใส่เฟืองเข้าไป แค่นี้ครับ เป็นการเสร็จพิธีการทำเผ่านะครับ เราก็ได้เผ่ามาแล้ว แล้วก็ลงไปรับ quest จากลูกแก้วสีแดงด้านล่างนะ อันนี้ผมไม่ได้ทำขั้นต่อไปนะ ก็คือมาทำขั้นแรกก่อน เดี๋ยวค่อยทำขั้นต่อๆไปในภายหลังนะครับ นี่เผ่าวินุษวิ่งลงมาข้างล่างนะครับ ขวามือ โอเค รับ quest ตรงนี้ครับ แล้วเราก็ ไปเปิดเผ่าสามรอบ นะ คือเปิดเผ่าให้เผ่าอยู่นะครับ เต็มเกรดปุ๊บเปิดเผ่า ร้อยเผ่า หมดลงสามรอบ แล้วก็เอามาส่ง quest ที่นี่ ไม่หลัง full moon ก็ได้นะ ก็คือทำเสร็จแล้วเราออกตัวเลยก็ได้ อะไรประมาณนี้ มาเดี๋ยวมาดูเปิดเผ่ากัน มานะฮะ มาตีเปิดเผ่า การเปิดเผ่าคือการตีให้ หลอด สีแดงนะ หลอดพลังสีแดงเต็ม ไม่ว่าจะตีจะโดนตี มันก็ขึ้นหมดครับ แต่ว่าจะดีที่สุดก็คือ ตีกับอ่า player ด้วยกัน ถ้าตีกับ monster จะขึ้นช้า แต่ว่าจริงๆแล้วมัน ตีเรื่อยๆ แล้วค่อยเอามาใช้ก็ได้ ถ้าตีกับอ่า monster นะ แต่ player ก็ตีอย่างเงี้ยครับ พี วี พี กัน พอขึ้นเขาค่อยมาตีกัน มาพี่คริส พี่คริสมาช่วยฮะ พี่คริส แล้วก็พี่ไนซ์ดักวันนะครับ มาช่วยกัน อันนี้ผมตีพี่คริส อ่ะ ตีไป เนี่ย เห็นไหมหลอดแดง ด้านซ้ายล่างเนี่ยครับ ก็จะขยับขึ้นมานะฮะ เราตีเขา เขาตีเรา มันก็ขึ้นเหมือนกัน อ่ะ พี่คริสมาตี เร็วเร็วเร็วมาตีผมหน่อย เร็วฮะ ตี เออ ตี เห็นไหมตี ตีมันก็เด้งขึ้นมาฮะ เราเปิดเลือดด้วย แล้วก็ผัดกันตี อ่ะ แล้วผมก็ตีเขาคืนครับ รอเด้งอะครับ ขอทีหนึ่ง ไม่พอ ไม่พอ ขออีกทีหนึ่งครับ ทีหนึ่ง โอเค เต็ม เต็มยัง ยัง อีกนิดหนึ่ง ทีหนึ่ง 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 ได้ไหม ได้ไหม ขอตีหน่อย ตี ตีก่อน อ้าว ยังไง เลือดไม่เต็ม ทำไงดี อันนี้ครั้งแรกครับ ผมก็เลยงงๆครับ เอาฟันไปก่อนครับ ฟัน ต่อยมา ฟันมา เอาให้เขตแดง เขตแดงเต็มนะครับ ฟันไป เราจะรู้ได้ไงว่าเรากดเผาได้แล้ว อ่าเดี๋ยวดูฮะ รอเต็มก่อนครับ พอเต็มเนี่ยจะเป็นสีแดงอย่างนี้ครับ หน้าจอสีแดงเรากดได้เลย กด Y นะครับ อ่า เผาขึ้นมาแล้ว เนี่ย รอเกรดด้านล่างข้างซ้ายเนี่ย มันกลายเป็นสีดำหมด อันนี้คือหนึ่งรอบ เราทำอย่างเงี้ย สามรอบ แล้วไปส่ง quest นะครับ สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นนะ โอเค งั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ทำให้ครบสามรอบแล้วก็ไปส่ง quest เลยฮะ อ่า ยังไงก็ฝากกดติดตามกด กระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ ดูต่อไปจะเป็นเผ่าอะไร อี พี ต่อไปนะฮะ เท่ๆมากครับ เผ่ามนุษย์ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ